เมื่อวานคืออดีต พรุ่งนี้สุดหยั่งรู้ แต่วันนี้คือปัจจุบัน ดังนั้น มันต้องย่อมดีที่สุด หวานเจี๊ยบจุ๊บๆ ยามเย็นๆครับ ลมพัดโชยๆครับ อากาศเย็นๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ชุดใหม่ครับ 200 บาทจัดไปครับ สวยๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนดูให้ถูกใจครับ สนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ สวยๆเลยครับ ลมพัดโชยๆครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ นารายณ์ทรงครุฑครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับ เหรียญหล่อพระนารายณ์ หล่อโบราณเนื้อชินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ พระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นเหรียญร.9ครับ รัชกาลที่ 9 ครับ เหรียญพระราชทานครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ 4ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 5ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ รายการที่ 6ครับเป็นหล่อโบราณ หลวงพ่อโตครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงครับ อยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ รายการที่ 7ครับเป็นเหรียญร5ครับ หลังช้างสามเสียนครับ รายการที่ 8ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ มหาราชาครับ มั่นในธรรม ลาภผลพูนทวีครับ รายการที่ 9ครับ เป็นพระไตรปิฎกครับ วัดปากน้ำครับ ภาษีเจริญครับ รายการที่ 10ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ รุ่นรวย บูรพาครับ วัดบ้านไร่ครับ เหรียญหลวงพ่อคูณหลังยันครับ รายการที่ 11ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับ หลังยันครับ เหรียญหล่อสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ รายการที่ 12ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ หลังยันครับปี 12ครับ รายการที่13ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเคนครับ หลังยันครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับอุดกิ่ง รายการที่14ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ สังกัจจายอิ่มไม่มีอดครับ รายการที่15ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่16ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ พระครูวิสัยโสพล ทิมครับ เหรียญหลวงพ่อทวดหลังพระอาจารย์ทิมครับ รายการที่17ครับเป็นพระนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่า โค้งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนะครับ รายการที่18ครับเป็นพระปิดตาลงรักปิดทองครับ ปิดตามหาลาภครับ เมตตามหาอุดครับ รายการที่19ครับน่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินหลังลายผ้าครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่21ครับ เป็นสมเด็จโตวัดระฆังครับ น่าจะเป็นสมเด็จ100 ปีครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ปิดตาครับ หลังยันครับ รายการที่ 23 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอุดกิ่งครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 24 ครับเป็นปิดตาเนื้อผงครับ หลวงพ่อแพรครับ วัดพิกุลทองครับสิงห์บุรีครับ รายการที่ 25 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะสวยๆเก่าๆเลยครับ องค์ที่2ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดครับวัดกาหลงครับ หลังยันตะก้อครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผง คุกลักเก่าครับ ด้านหน้าโรยแร่เลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่ 30 ครับ เป็น เหรียญหลวงปู่แหวนครับ น่าจะเป็นใบโพครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนครับ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ครับ รายการที่31ครับ เป็นเหรียญแปะลงสีครับ หลังยันครับรุ่นแรกครับ รายการที่32ครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ หล่อโบราณเนื้อชินครับ ออกชินเงินครับน่าจะเป็นเชียงรุ้งครับ น่าจะเป็นสายเหนือครับ เก่าๆเลยครับ200 บาทก็สอยลงมาได้ครับ รายการที่33ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่34ครับเป็นชูชกครับ หล่อโบราณครับ ใต้ฐานตอกเลข3ครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมครับ วัดละหารไร่ครับปลุกเสก ชูชก มหาโชคมหาลาภครับ รายการที่35ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ รายการที่36ครับ เป็นพระสังกระจายสามขาครับ น่าจะเป็นพระกุครับ หล่อโบราณเนื้อชินเก่าครับ รายการที่37ครับ เป็นพระกุเนื้อชินหลังลายผ้าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่38ครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงครับ หลังยัน5ครับ รายการที่39ครับ น่าจะเป็นพระกุครับ พระกุหล่อโบราณเนื้อชิ้นเก่าครับ ชุดใหม่ๆเลยครับ รายการที่40ครับ เป็นพระรอดครับ เป็นพระรอดเนื้อดินเก่าครับ พระรอดมหาวันครับ รายการที่41ครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีหลังยันครับ ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปครับ2473ครับ รายการที่42ครับเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ2516ครับ จังหวัดลำปางครับสุสานไตรลักษณ์ครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกครับ รายการที่43ครับเป็นชินราชอินโดจีนครับ หล่อโบราณเก่าครับไม่ได้ต่อโค้ดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่44ครับเป็นพระกุครับ พระกุเนื้อชินครับ สวยๆเลยครับดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่45ครับ เป็นคุณประหลัดครับ น่าจะเป็นเนื้องาครับ ประหลัดงาแกะครับ สวยๆเลยครับ องค์ที่2ครับ น่าจะเป็นนาดูนครับ เนื้อดินเก่าครับ พระกุนาดูนครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับรายการที่1ครับ เป็นเหรียญอาจารย์นำครับ วัดดอนศาลาพัทลุงครับ หลังยันครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เหรียญอาจารย์นำพ.ศ. 2519 ครับ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์ครับ วัดดอนศาลาพัทลุงครับ องค์ที่สองครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ ใต้ฐานจานยันครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ รูปหล่อปั๊มคอตึงครับ องค์ที่สามครับ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวครับ หลังยันครับ วัดหงส์มน 2513 ครับ องค์ที่สี่ครับ เป็นพระสังกัจจายครับ น่าจะเป็นวัดปราสาทครับ เนื้อผงสีชมพูครับ เนื้อหวานหวานแววๆเลยครับ สังกัจจายครับ อิ่มไม่มีอดครับ องค์ที่ห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงครับ วัดบางกระพร้อมครับ ห่วงเชื่อมครับ หลังยันห้าครับ องค์ที่หกครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ องค์ที่เจ็ดครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ สวยๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่าน กากยายักษ์ครับ องค์ที่เจ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ วัดท่ายางครับ วัดตาลกงครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ องค์สุดท้ายครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ วัดป่าภูธรพิทักษ์ครับ รุ่น 4ครับ สกลนครครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆราคาเบาๆครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ